สบายดีพี่น้องสบายดีลุงป้าอาเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสองเสี่ยวคือเก่าคือเดิมเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เฮาสิมาสอนพี่น้องมาสอนนั่นลูกฮวกว่ามันสิมีหรือบ่นะ
มื้อนี้เฮาสิมาสอนพี่น้อง
วาง
อุปกรณ์ของเฮาก็สิมีอัน แยงสอนแล้วก็กระคุ
กระคุมาใส่
<laughs> อัน
ช่วงพายุเข้าหั้นเนาะว่าได้แบบอาทิตย์หนึ่งหรือบ่หรือแนวใด
แม่นได้อาทิตย์หนึงแล้วแม่น
ประมาณนี้เนาะ ก็สิมาลองเบิ่งว่ามันสิมีอิหยัง
เฮาสิมาลองสอนเบิ่งพี่น้องว่ามันสิมี อิหยังที่จริงนี่อยากมาสอนเบิ่งฮวก
วางก่อน เอาเอาเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่น้อง
บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงแล้วแหละ
มันยังแดดอยู่เนาะ
ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิได้อิหยังพี่น้อง
แม่งข้าวสารอยู่ยิบอยู่ยิบอยู่ก็มันมาแต่ใช่ดอกนี่นะ
โอ้ปลาคอใหญ่
ว้ายมาสั่งว่าแถว ในนามีเข้าไปแล้ว ก็ปรูไปแล้ว
มาอีกเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เขียดที่หน้าน่ะลายก็เถอะ
อืมกระปูลายเขียดที่หน้าก็หลายหลาย
ไปเฮ็ดได้เนาะ กระปรูไปทำอะไรเหรอ แม่งข้าวสารกันหลาย ปูกันหลายไป
เล็กน้อยก็เล่นน้ำ บรรยากาศตอนค่ำๆหาอยู่หากิน บ้านนอกบ้านนา จ้า
เอามาไหม
เอาหยัง
ข่อยเห็นถุงยางมันเจ้านะ มาใส่ถะ
เอามันก็เห็นปะ
เอาเสียสักแสกอยู่ <laughs> ลูกหัวแก้วก็มีเด้พี่เนาะ
อื้อหัวกบกำลัง
เนาะ
กำลังใหญ่นะ
ใส่เด้อใส่เด้อ อืมใส่
กระปูน้อยเหรอวะ
เอาเอา
เชื่อเชื่อ กระปูลายลิ
นี่คือแมงข้าวสาร
มันน้อยปล่อยให้มันใหญ่
โอ้ยเอาไฮรถเดี๋ยวกัดเขาข่อย เรื่องดำดำดำเขาดำหน้าใส่พี่น้องในนี่บริเวณนั้น ภายน้อง มันบ่ทันใหญ่เขาก็ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่น
ก็บ่ทันใหญ่เท่าใดพี่น้องเอ้ยว้าย อืม ระวังใส่อะลูกหัวขี้ขิงขาดเด้อสาวนุชเออ
กินข้าวไปได้ไหม
เขียดตะปาดเด้อสาวนุชเด้อ
มันเป็นอะไร
ลูกหัวเขียดตะปาดเจ้าบ่จักบ่นี่นี่นี่ลูกหัวเขียดตะปาด
อันนี้
อืม
กินได้แค่นั้นไหม
กินก็
กินกัน
ให้โจรก็กิน
ถ้าคุณเรามาสอนมันเราเราเอาลูกหัวอย่างนี้จะได้บอกว่าเออเขียนจะประตูอีแหละ โอ้ย
หลายอยู่เด้เนาะมันหักบ่ทันใหญ่
บ่ลูกหัวเขียนตะบาดบนเราสอนเราเลย
โคก
บ่แม่นน้อยๆจังได
เออลูกหัวแก้ว
นี่นี่ นี่ไดนี่ได
อืม
เออ
หัวแก้วหัวเขียดจีน่าอันนี้นะ
อืม เดี๋ยวบักหลายหนึ่งวันนี้เดี๋ยวบักหลาย
อืม น้อยก็ใส่เอาโลดบ่ทันใหญ่ มันสิใหญ่อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าน้ำก็ยังหลายอยู่เนาะ คันเขาบ่มาสอนก่อน
นี่ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
อืม
ตามธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนา
แมงตัดเต่าตัดเต่า
หลายคนก็ หลายคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่า ต่างบ้านต่างเมืองเขาก็ สิคิดคิดฮอดบ้าน เห็นบรรยากาศก็คิดฮอดบ้านเนาะ อันนี้ขีดตะปาดหรือกบ
ใช่กบกบ
แม่นบ่
<laughs> มันจะคือกันพี่น้องเขียดตะปาดกับลูกหัวกบมันคล้ายๆคือกัน
เอ้าใส่ใส่เล็บไปจบไปทางหลุดมือไปใส่
เมื่อเก็บใส่ปากนำบ่ <laughs>
ว้าว เราให้เพื่อนบอจีว่ามันสิ หาอันคุณไปคอมเมนต์ซะ
ป่าสิมาใส่ผงไก่แท้ เราต้องเผาใส่แล้วก็เผาปล่อยลงเนาะมันตาย
ให้มันตาย
อย่ามันตายไม่
อ๋ออยากให้มันตาย
ทำไมเว้าอย่างนี้เนาะอ่าสาวจอนบ่คือสาวนุชใส่แล้วใส่กระขุนี่
เธอนั่นแหละฉัน
แม่นติ
ฉันบริเอาเขาคู่เสื้อ
มันก็หยิบเสื้อได้ตัวหนึ่งพี่น้องกำลังตัวที่สองกำลังประกอบ
แล้วแล้วตัวอัน ตัวอันวางลงมา
เนี่ย
ไว้เถอะวะ
ว่าให้เลย
ไว้เดี๋ยวฉันบอกว่าดมโตเลยเนาะ
โอ้ย พวนเมื่อเอาของแล้วก็ยังบ่ทันได้ฮอดสิได้อยู่พี่น้อง
จะย่างเขาเถอะ
มีแต่คนสิตกอีก
ฝนกับบ่ตกพี่น้องเอ้ย
รับมาให้ก็อีกแล้ว
เขียดจีน่าตัวใหญ่
ไม่แพงเราเอาได้ สาวลูซี่เพิ่น
เราไปสอนกับหลุนสองคน
แล้วไม่เท่าบ่ได้ไปบอก แล้วเมื่อยเนาะ นี่ลูกหัวกบนี่พี่น้อง มันยังน้อยหลายหลาย
ลูกหวกหรือว่าลูกออสพี่น้อง คนไทยเพิ่นจะเอิ้นลูกออส
อ๋อ นี่หลายก็ที่สนุกอยู่กัน
ถึง
ไปไปสอนนะไหม
ห่อหมกฮวก
เอาไปผักป้าป้า <laughs> เสียงยังดี อืม เจ๊ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอา กินน้ำได้ปะ โอ้โอ้ เขาดงแดงแดง เนี่ย ดู
สวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เด็กๆก็มานำพี่น้อง
แม่ ปู
บาทที่สองพี่น้อง คือมีแต่ปลาตองแท้
ปลาตองใหญ่ปลาตองใหญ่
มีแต่ปลาตอง
อุ้ยถืออยู่ได้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งอย่าเพิ่งลูก
เบิ่งฮะเบิ่ง
นี่นี่ลูกหัวกบนะพี่น้องครับ อันเพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นมันบ่ทันใหญ่นะ อื้อแมงข้าวสารไปเบิดแล้ว
มีเลยพี่น้องหัว
แม่งปูไปแล้วแม่งปูไปแล้วมึงปู
หัวกบเลยพี่น้องแต่ว่าอันบ่ทันได้ใหญ่แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง
ดี
เพราะว่าอันฝนก็เฮาก็ตกได้อันอาทิตย์หนึงเนาะ
เปเปอร์มันจะง่ายเลย
บ่ปล่อยอือตัวใหญ่แหละไอเด็ดว่ะ
มีเลยพี่น้อง
ว่ากระปูไปแล้ว
กระปูกระปูกระปู
นะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด จะน่าเฮ็ดพอออกได้นี่นะ
ออกแน่นี่นี่
เจ้าคันเทนานี่เฮ็ดพอค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวฝนตกดูๆมันก็ออก
อันปีน่ะนะยอดเขาได้ แถวมันนี่นะยอดเขาเบิดยอดเขา บัดนี้พ้นบ่ตกแหลมันเป็นดินทรายนี่
อืม
มันแตะเขิบแตะเขิบขึ้น
เฮ็ดนะ
เฮ็ดพอน่ะแล้วก็พากันไปเก็บเอาตามล้อมมันป่าเขานะ
เทให้หน้านี่
เออ
ตายเลย
อันปกติแถวนี้นะดำ
เออ
เลยเลี่ยนกลางตัวนี้นะยอด
เออ
แล้วบัดนี้แหละมันกระแดงมันกระแดงพ้นบ่ตกน้ำเขาก็ประมาณซ้ำหัวเข่าเลยได้พ้นถิ่มช่วงหั่นเด้ปีก่อนน่ะพ้นถิ่มช่วงเลยอัน
เออ เออ
แล้วพากันลงมาย่างลงมาเพราะว่าเป็นแตกหูบละเงียบอยู่มีแต่เฮ็ดพอผายมีแต่อันดอกบักใหญ่บักใหญ่นึง
อืม ถ้าจอน ถ้าจอนเราพื้นเห็ดพอพี่น้อง เห็ดพอตอนนี้เฮาก็สิอันเปลี่ยนน้องพี่น้องเปลี่ยน สระใหม่ สีมาสอนอยู่อัน น้องตัวใหม่ สระตัวใหม่ ถ้าเบิ่งมันสิได้หยังพี่น้อง
น้องชายคนงาม
โอ้ยนายอัน
กันน่ะดีท้องมันเบิ่งมันไหล
บัว
อย่าเล่นขี้ต้ม
นั่ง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 คนแก่งาน ด้วย
น้องๆบ่ได้จกเนาะ น้องก้นเนาะ ที่อยู่ในป่านี่ เอาเนาะ โอ้ยมันมีอยู่เด้
พี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำเลยพี่น้อง
ฮอดบ่พอกินซะ
เฮาสิได้เมื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ หัวกันเลย ได้พอแกงน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่นี่เอากระปูเพราะเราต้องแกงซ้ำมาปีบ่ซ้ำปุ๋ยใส่ใส่กระปูหน่อยนี่
แกงใส่ผักใส่หญ้าพี่น้องเอ้ย
อืม ใส่ผักโขมใกล้ๆกัน
กระปูก็ได้หลายๆพี่น้องเอ้ย ใบกระปูไปได้หลาย
ไปเฮ็ดได้กินบ่ ลาบกระปูพี่น้องเคยกินลาบกระปูบ่ เลือกกระปูพี่น้อง
แดดพี่น้อง
เลือกกระปูอันลวกเลือกกระปูน้อยไปแกงใส่หัว
แดดแดด ตอน
เฮาสิเฮาสิมีผักขมผักหนักผักขมบ่แม่นผักดอกขมขมน้ำแล้วก็เอาผักอีเลิศผักนางเลิศมาใส่พี่น้อง
หอมใส่พี่น้อง
แม่น มันมีซำมะปีหั้นแหละมันจั่งแซ่บนี่แหละมันนอกมันนาเรา
ค่ำเลยพี่น้องเขาก็สิได้อำลาพาจากไปเลยพี่น้องเอ้ย
แดดแดด
แดดแห้งขนาดจะเดินกลุ่มเข้ามาไปอยู่เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> หวกกะได้บ่หลายไปเลยพี่น้องได้พวกอยู่พวกกินนั่นแหละ
กะ
พวกแกง
มันก็หลายอยู่นะพี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันใหญ่
มันยังน้อยพี่น้องแม่น
เนาะมันยังน้อยหลายหลายเดะ
แม่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่จังพอกันใหม่
ฝาก
อยู่ดีไม่แห้งบัดสุขุสุคนพี่น้อง
ฝากกดติดตามช่องนี้เด้อพี่น้องช่องเสี่ยวพาเลาะ
ฝากด้วยเด้อพี่น้อง สบายด
อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนสบายดี
ี ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง